ในสมัยที่โจโฉเรืองอำนาจนั้นเขามียอดขุนพลผู้เก่งกาจอยู่ใต้บังคับบัญชามากมายแต่ละคนล้วนแล้วแต่เก่งกาจและเชี่ยวชาญต่างกันไปต่างก็สร้างผลงานและวีรกรรมเอาไว้มากน้อยต่างกัน ชื่อของแฮหัวตุ้นเตียวเลี้ยวเขาทูเป็นที่รู้จักแก่คนอ่านสามก๊กจำนวนมาก แต่เมื่อหมดยุคของขุนพลเหล่านี้ไปวุยก๊กของโจโฉก็เริ่มถึงคราวเสื่อมถอยและหากถามว่าใครคือขุนพลคนสุดท้ายที่มีอายุยืนนานที่สุดในรุ่นเหล่านี้แล้วก็คนผู้นั้นก็คือขุนพลที่มีนามว่าเตียวคับ เตียวคับเป็นขุนพลที่เริ่มมามีชื่อเสียงปรากฏในสามก๊กเมื่อช่วงที่ขั้วอำนาจเริ่มแบ่งเป็นสามแล้วเขาไม่ได้เป็นขุนพลที่อยู่กับโจโฉมาตั้งแต่เริ่มแต่เป็นนายทหารที่มาสวามิภักดิ์เอาในช่วงโจโฉชนะต่ออ้วนเสี้ยวและครองตงง้วนได้ซึ่งหากลองไล่ดูเหล่าขุนพลชื่อดังของโจโฉแล้วส่วนมากจะเป็นผู้ที่ร่วมงานกับโจโฉมาตั้งแต่แรก หรือไม่ก็เข้าร่วมกับโจโฉในช่วงที่ยังไม่อาจพิชิตตงง้วนได้แต่เตียวคับนับว่าแตกต่างไป เขาเป็นผู้ที่มาทีหลังชื่อเสียงและวีรกรรมก่อนนั้นก็ไม่ได้มากมายแต่สุดท้ายเขาก็กลับสามารถนำชื่อของตนเข้าบรรจุร่วมกับเหล่าขุนพลชั้นนำของยุคได้และยังได้กลายเป็นขุนพลที่เป็นเสาหลักค้ำบัลลังก์ของราชวงศ์วุยในภายหลังอีกในประวัติศาสตร์สามก๊กนั้นระบุว่าเตียวคับเป็นผู้สร้างความหวั่นเกรงแก่ขงเบ้งและเล่าปี่ประเมินค่าไว้อย่างสูงเรื่องราวของเขาเป็นยังไงไปดูกัน เตียวคับชื่อลองจิ้นไอเกิดเมื่อปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเป็นชาวตำบลเจิ้นเมืองเหอเจียนมณฑลเหอเป่ยเขาเกิดในช่วงที่แผ่นดินกำลังวุ่นวายจากการลุกฮือของโจรพวกผ้าเหลืองเมื่อเตียวคับย่างเข้าสู่วัยรุ่นเขาได้สมัครเข้าเป็นทหารในสังกัดของฮันฮกผู้สำเร็จราชการมณฑลกิจิ๋ว เพื่อร่วมปราบปรามโจรพวกผ้าเหลือง ผลงานการปราบปรามโจรพวกผ้าเหลืองของเตียวคับนั้นเตะตามากและเมื่อเสร็จสิ้นเขาก็ได้อยู่รับราชการกับฮันฮกต่อและเมื่อฮันฮกเข้าร่วมกับพันธมิตรกวนตงเขาก็ทำศึกกับตังโต๊ะเขาก็ได้เข้าร่วมด้วย จนกระทั่งพันธมิตรสลายตัวอ้วนเสี้ยวซึ่งขณะนั้นเป็นผู้มีบารมีสูงสุดในเหล่าขุนศึกหากแต่ไร้ที่มั่นซึ่งการทำการใหญ่นั้นจำต้องมีที่มั่นอันแข็งแกร่งอ้วนเสี้ยวจึงคิดเอากีจิ๋วมาจากฮันฮก และเมื่ออ้วนเสี้ยวตีฮันฮกจนแตกแล้วเตียวคับก็ได้สวามิภักดิ์ต่ออ้วนเสี้ยวเมื่อมาอยู่กับอ้วนเสี้ยวเขาก็ได้รับมอบตำแหน่งแม่ทัพและได้รับมอบให้ไปทำศึกกับกองซุนจ้านเจ้าเมืองปักเป้งเพื่อเป็นการชี้ว่าใครจะได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคเหนือซึ่งเตียวคับก็ได้นำทหารเข้าต่อสู้สร้างผลงานได้อย่างห้าวหาญจนได้กลายเป็นแม่ทัพคนสำคัญของอ้วนเสี้ยว เล่ากันว่าในศึกระหว่างอ้วนเสี้ยวกับกองซุนจ้านนั้นผู้ที่สามารถต้านทานจูล่งยอดขุนพลฝ่ายกองซุนจ้านเอาไว้ได้ไม่ใช่งันเหลียงหรือบุญทิวหากแต่เป็นเตียวคับผู้นี้อ้วนเสี้ยวพอใจในความสามารถและความห้าวหาญของเตียวคับภายหลังเมื่ออ้วนเสี้ยวตีกองซุนจ้านจนพ่ายแพ้และผงาดขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคเหนือได้นั้นก็ได้แต่งตั้งเตียวคับเป็นแม่ทัพพิทักษ์วัง ในปีคริสตศักราช สองร้อย โจโฉผู้สามารถพิชิตลิโป้อ้วนสุดลิฉุย กุยกี จนกลายเป็นผู้ครอบครองภาคกลางได้นั้น ก็เริ่มแผ่ขยายอำนาจไปยังภาคเหนือ นั่นทำให้ศึกระหว่างผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองระเบิดขึ้น และได้กลายเป็นศึกใหญ่หนึ่งในสามก๊ก นั่นก็คือศึกกัวต๋ออ้วนเสี้ยวได้เปรียบเหนือโจโฉทุกทาง แม้ว่าโจโฉจะกุมฮ่องเต้ไว้ทำให้มีอำนาจบัญชาเหล่าขุนศึก แต่มันก็แทบจะไม่มีผลนักในศึกนี้ เมื่ออ้วนเสี้ยวสามารถระดมทหารทั้งหมดมารวมศูนย์จัดการกับโจโฉได้ ในขณะที่โจโฉไม่อาจจะทำเช่นนั้น เพราะต้องแบ่งกองกำลังของตนไปรับมือตามจุดต่างๆที่ติดอยู่กับเหล่าขุนศึกอื่นๆ ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะกันที่ท่าแปะแบ๊และทำศึกกันหลายครั้ง ในครั้งที่สามอ้วนเสี้ยวยกกองทัพใหญ่ทหารเจ็ดแสนคนไปตั้งอยู่ที่ตำบลบูเอียง ส่วนโจโฉตั้งรับอยู่ริมแม่น้ำฮงโห มีกำลังทหารเพียงแค่ เจ็ดหมื่น คน เมื่อต่างมาประจันหน้ากันแล้ว โจโฉก็ส่งเตียวเลี้ยวออกรบ ส่วนอ้วนเสี้ยวก็ส่งเตียวคับออกไปรับมือ เตียวเลี้ยวเป็นยอดขุนพลผู้เก่งกาจที่โจโฉได้ตัวมาจากลิโป้ ฝีมือยุทธของเขานั้นจัดว่าสู้ได้ทัดเทียมกับกวนอู แต่เตียวคับก็ไม่ได้หวั่นเกรง และได้เข้าสู้อย่างดุเดือดถึงห้าสิบเพลง ไม่มีใครแพ้ใครชนะ โจโฉเห็นแล้วถึงกับอดชมเตียวคับไม่ได้ว่าฝีมือเข้มแข็งและกล้าหาญ หลังจากนั้นเมื่อโจโฉถอยทัพไปตั้งมั่นที่กัวต๋อ ฝ่ายอ้วนเสี้ยวก็ระดมยิงธนูใส่ทั้งวัน แต่ก็ไม่อาจทำให้โจโฉยอมแพ้ได้ ในที่สุดสถานการณ์ก็พลิกผัน เมื่อเขาฮิวที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยว ได้แปรพักไปอยู่กับโจโฉ และได้ช่วยบอกตำแหน่งเสบียงที่ตำบลอัวเจ๋าให้โจโฉทราบ และนั่นทำให้โจโฉนำกำลังทหารจำนวนน้อยลอบเข้าตีค่ายเสบียงที่นั่นจนแตก และส่งผลให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เตียวคับร่วมกับโกลัมได้ขออาสาต่ออ้วนเสี้ยวนำทหารไปแก้ไขสถานการณ์ แต่กัวเต๋าที่ปรึกษาคนสนิทอีกคนของอ้วนเสี้ยวได้แนะนำให้ยกทัพไปตีค่ายใหญ่ของโจโฉแทน แม้เตียวคับจะค้านพอเห็นว่าโจโฉน่าจะเตรียมการรับมือไว้แล้วแต่ก็ไม่เป็นผล และก็ต้องทำตามคำสั่ง ซึ่งผลก็คือเตียวคับกับโกลัมก็ต้องพ่ายแพ้กลับมาจริง เพราะโจโฉเตรียมการรับมือไว้แล้ว กัวเต่านั้นกลัวว่าอ้วนเสี้ยวจะลงโทษที่แผนของตนผิดพลาด จึงหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสีเตียวคับกับโกลัมว่าตีค่ายของโจโฉไม่สำเร็จก็เพราะทั้งคู่คิดเอาใจออกห่าง น่าแปลกที่อ้วนเสี้ยวเชื่อคำของกัวเต๋าอย่างง่ายดาย ทั้งที่กลุ่มเสนาธิการสองสายของอ้วนเสี้ยวอันประกอบด้วยกลุ่มของเตียนห้อง จอสิวกับกลุ่มของกัวเต๋านั้น กัวเต๋าจัดว่าเป็นอันดับรองลงมา เมื่อเป็นเช่นนั้นอ้วนเสี้ยวจึงส่งคนให้ไปตามเตียวคับกับโกลัมให้มารับโทษ เตียวคับและโกลัมนั้นคิดว่าหากกลับไปคงถูกใส่ไฟจนต้องประหารแน่ และเบื่อหน่ายในความโลเลไม่เด็ดขาดหูเบาของอ้วนเสี้ยว ทั้งสองจึงตัดสินใจลอบหนีรวบรวมคนของตนแหกค่ายออกไปในยามวิกาลและเข้าไปสวามิภักดิ์ต่อโจโฉแทน ก่อนหน้านี้อ้วนเสี้ยวได้เสียแม่ทัพคนสำคัญอย่างงันเหลียงและบุนทิวไปในสมรภูมิแล้ว แม่ทัพที่มีความสามารถในการบัญชากองทัพที่อย่างยอดเยี่ยมและมีฝีมือกล้าแข็ง ก็เหลือเพียงเตียวคับ เมื่อต้องมาเสียเขาไปอีกคนกองทัพของอ้วนเสี้ยวก็ยิ่งเสียกำลังใจลงไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็พ่ายแพ้ให้แก่โจโฉ โจโฉพอใจในตัวเตียวคับอยู่แล้วและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพ จากนั้นก็ได้ร่วมติดตามโจโฉไปทำศึกรวบรวมแผ่นดินทางภาคเหนือเตียวคับได้สร้างผลงานบุกยึดเมืองเงียบกุนพิชิตอ้วนถามบุตรอ้วนเซี่ยวลงได้ โจโฉพอใจในผลงานของเขาจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพปราบอนริยชน โดยโจโฉใช้ให้เขาเป็นทัพหน้าร่วมกับเตียวเลี้ยวในการออกปราบปรามชนเผ่าฮูหวนที่นอกด่านจนราบคาบทำให้ชื่อเสียงของเตียวคับได้รับการยอมรับในฐานะขุนพลคนสำคัญของวุยก๊กเช่นเดียวกับเหล่าขุนพลในยุคแรกเริ่มของโจโฉ ต่อมาในปีคริสตศักราช สองร้อยแปด โจโฉซึ่งขึ้นมาดำรงตำแหน่งมหาอุปราชและยึดอำนาจการปกครองเหนือตงง้วนได้ทั้งหมดก็มุ่งหวังที่จะรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น โจโฉนำกองทัพใหญ่มุ่งลงใต้เพื่อยึดเกงจิ๋วจากเล่าเปียวและก็ได้ทำศึกเซ็กเพ็กกับซุนกวนแห่งกังหนำแต่ในศึกนี้โจโฉได้พ่ายแพ้จนต้องล่าถอยกลับมาทำให้สูญเสียดินแดนเกงจิ๋วตอนล่างไปจนหมด ต่อมาในปีคริสตศักราช สองร้อยสิบเอ็ด ม้าเฉียวได้ก่อกบฏขึ้นและยกทัพเข้าตีเตียงอันโจโฉจึงส่งเตียวคับไปประจำการทางภาคเหนือเพื่อรับศึกม้าเฉียวและโจโฉก็ได้เข้าร่วมเองในภายหลังจนสามารถเอาชัยต่อม้าเฉียวได้ โจโฉมุ่งเข้ายึดและขยายอำนาจไปยังดินแดนทางตะวันตกจึงได้แต่งตั้งให้แฮหัวเอียนกับเตียวคับเป็นทัพหน้าในการบุกยึดเมืองฮั่นจงของเตียวลู่ทั้งสองได้ตั้งค่ายอยู่หน้าด่านเองเป็นกวนแต่ก็พลาดท่าถูกข้าศึกบุกปล้นค่ายแตกหนีกลับไปโจโฉโกรธมากและเกือบสั่งประหารชีวิตแต่เหล่าแม่ทัพและเสนาธิการได้ขอชีวิตไว้โจโฉจึงสั่งให้ทั้งคู่ออกศึกแก้ตัวอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ได้ใช้กลยุทธ์เข้าช่วยโดยโจโฉนั้นทำเป็นถอยทัพลวงให้เอียวหงแม่ทัพเมืองฮั่นจงทิ้งค่ายและนำทัพติดตามโจโฉไปในช่วงสองยาม ซึ่งหมอกลงอย่างหนักแฮอูเอียนกับเตียวคับก็อาศัยช่วงนั้นนำทัพฝ่าหมอกเข้าไปเจอค่ายของเอียวหงเข้าแต่พวกทหารในค่ายนึกว่าเป็นพวกเดียวกันเลยเปิดประตูรับทั้งสองเห็นแบบนั้นจึงบุกเข้าโจมตีอย่างสายฟ้าแลบและเผาค่ายทิ้งด้านเอียวหงที่เห็นไฟไหม้ค่ายก็ตกใจรีบถอนทัพกลับมาแก้ไขสถานการณ์แต่ก็ต้องมาเจอกับเตียวคับเข้าและเตียวคับก็เอาทวนแทงเอียวหงตกม้าตาย จากนั้นเตียวคับก็อาศัยความฮึกเหิมในตอนนี้นำทหาร ห้าพัน คนบุกต่อไปอย่างรวดเร็วเข้าตีด่านเองเป็นกวนจนแตกทำให้ทัพหลวงของโจโฉเข้าประชิดเมืองฮั่นจงและยึดเมืองได้สำเร็จจากนั้นโจโฉก็แต่งตั้งให้แฮอูเอียนกับเตียวคับอยู่รักษาฮั่นจงนับว่าเป็นผลงานครั้งสำคัญของเตียวคับ จากนั้นเมื่อโจโฉขึ้นเป็นวุยอ๋องเตียวคับก็รับการยกย่องเข้าเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือของวุยก๊กอันประกอบด้วยเตียวเลี้ยวซิหลงเตียวคับอีกิมงักจิ้น ต่อมาในปีคริสตศักราช สองร้อยสิบเจ็ด ไม่นานหลังจากยึดฮั่นจงได้เล่าปี่ที่ยึดเสฉวนก็ตั้งเป้าที่ฮั่นจงเช่นกันเพราะเมืองนี้จะมีความสำคัญอย่างมากในอนาคตสำหรับฝ่ายโจโฉและเล่าปี่ซึ่งทั้งสองต่างก็ต้องการที่จะยึดมาให้ได้อย่างเด็ดขาด เพื่อใช้เป็นปราการส่วนหน้าในการป้องกันอีกฝ่ายโจโฉก็ได้ส่งโจหองมาช่วยเฝ้ารักษาเมืองฮั่นจงโจหองจึงให้แฮหัวเอียนและเตียวคับอยู่รักษาด่านทางทุกตำบลเอาไว้ โดยทางเล่าปีนั้นส่งเตียวหุยและม้าเฉียวให้มาตั้งมั่นที่ปาเสเตรียมลุกเข้าฮั่นจงโดยเตียวหุยให้ม้าเฉียวลุกเข้าทางตำบลแฮเปียนม้าเฉียวให้งอลันและงิมเอ๋งเป็นกองหน้าลาดตระเวนทั้งสองได้พบกับทัพของโจหองแต่ด้วยความที่อยากจะเข้าตีฝ่ายโจหองก่อนและจึงค่อยกลับไปรายงานงิมเอ๋งจึงออกรบกับโจหองและถูกสังหารงอลันต้องรีบกลับมาแจ้งต่อม้าเฉียว ม้าเฉียวโกรธมากและทำหนังสือแจ้งไปทางเสฉวนและเตียวหุยที่ปาเสให้ทราบจากนั้นทัพของโจหองก็ออกรบสังหารทหารฝ่ายม้าเฉียวไปมากแต่ม้าเฉียวยังนั่งนิ่งไม่ยอมออกมาลบโจหองกลัวว่าจะเป็นอุบายจึงถอนกำลังกลับ เตียวคับว่าเหตุใดต้องถอนกลับโจหองจึงว่ากลัวจะเป็นแผนของม้าเฉียวเตียวคับจึงเสนอที่จะยกทัพเข้าไปทางลัดตีเอาปาเสที่เตียวหุยเฝ้าอยู่แต่โจหองทัดทานไว้เพราะเห็นว่าเตียวหุยนั้นมีฝีมือในการรบสูงเป็นที่เลื่องลือ เตียวคับว่าความคิดความอ่านของเตียวหุยเหมือนเด็กเจ็ดขวบไม่ต้องกลัวอันใดแล้วก็จัดแจงนำทัพออกไปเข้าไปชิดทางแฮเปียนแต่ม้าเฉียวก็ยังคงไม่ออกมาลบด้วยเตียวคับจึงทำตามแผนที่คิดไว้และยกทัพเข้าทางลัดเพื่อตีเมืองปาเสซึ่งหากตีเมืองปาเสได้เสฉวนก็อยู่เพียงแค่ปลายจมูกเพราะขณะนั้นปาเสถือเป็นด่านหน้าสุดของฝ่ายโจกกแต่เตียวคับก็ต้องพบกับเรื่องที่เขาไม่คาดคิดเพราะผลจากการที่เขาประเมินค่าเตียวหุยว่าเป็นเพียงแค่ขุนพลดีเดือดที่มีดีแค่พละกำลังเขาจึงได้เสียเชิงเตียวหุยจนกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ผู้คนจดจำตัวเขามากที่สุดในสามก๊ก เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเตียวหุยรู้ความเคลื่อนไหวของเตียวคับที่ได้คืบจะเอาศอกคิดนำกำลังเข้าทางลัดเพื่อยึดปาเสเขาปรึกษากับลุยต๋องที่เป็นรองแม่ทัพวางแผนจะตลบหลังเตียวคับ โดยการให้ลุยตองยกทหาร ห้าพัน ไปซุ่มอยู่นอกเมืองส่วนเตียวหุยยกทัพออกมาท้ารบกับเตียวคับและด่าว่าจนเตียวคับโกรธยกทัพออกมาต่อสู้ด้วย เมื่อทั้งสองสู้กันอยู่พักใหญ่ทัพของลุยตองก็ตีเข้าตัดท้ายเข้าไปสังหารทหารของเตียวคับไปมากจนเขาต้องถอนทัพกลับไปตั้งมั่นที่ค่ายเพชรเกียม เตียวหุยหมายจะตีค่ายของเตียวคับให้ได้เพื่อจัดการให้เสร็จในคราวเดียวจึงยกทัพออกมาร้องด่าเตียวคับทุกวันแต่เตียวคับไม่ยอมออกมารบและตั้งมั่นอย่างหนาแน่นเตียวหุยไม่อาจจะตีแตกได้เขาจึงคิดแผนลวงขึ้นเพื่อเล่นงานเตียวคับจนเสียเชิงในคราวนี้ เตียวหุยทำเป็นดื่มสุราและออกมาร้องด่าเตียวคับทุกวันกองทหารเสบียงที่มาส่งเสบียงให้เตียวหุยเห็นเตียวหุยดื่มสุราแล้วออกไปด่าเตียวคับทุกวันและวินัยทหารก็หย่อนหย่อนไปจึงกลับไปแจ้งต่อเล่าปี่ซึ่งขงเบ้งอ่านออกว่าเป็นแผนลวงข้าศึกของเตียวหุย บอกให้เล่าปี่ส่งอุยเอียนให้มาส่งสุราเพิ่มและส่งสารว่าให้เร่งทำศึกเอาชนะให้ได้เตียวหุยจึงสั่งการต่ออุยเอียนที่นำทัพหนุนมาว่าหากเห็นเรายกธงแดงขึ้นเมื่อใดให้คุมทหารเข้าตีเตียวคับทันทีแล้วทำหุ่นรูปเหมือนเตียวหุยซ่อนไว้พอเวลาเย็นให้ทหารเอาสุราอาหารมาเลี้ยงกันในค่ายฝ่ายข่าวของเตียวคับที่ออกมาสืบข่าวกลับไปแจ้งเตียวคับจึงคิดเห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะที่จะลอบเข้าตีค่ายของเตียวหุย ในคืนนั้นเตียวหุยให้ทหารเอาหุ่นรูปตนมานั่งทำเป็นดื่มสุราแล้วให้ทหารมาคอยรับใช้หลายคนส่วนตนและอุยเอียนลุยต๋องเตรียมซุ่มทหารไว้เมื่อเตียวคับนำทหารมาลอบบุกค่ายเห็นหุ่นเตียวหุยแต่ไกลก็คิดว่าเป็นตัวจริงจึงนำทัพเข้ามาถึงตัวหุ่นของเตียวหุยเมื่อพบว่าถูกหลอกก็จะรีบนำออกจากค่ายแต่เตียวหุยก็สั่งให้จุดเพลิงเผาค่ายจนทหารของเตียวคับแตกคือและเตียวหุยก็ขี่ม้าออกมาลบกับเตียวคับ ส่วนทางอุยเอียนและลุยต๋องที่เตียวหุยสั่งให้ซุ่มไว้นั้นเมื่อเห็นว่าเตียวหุยเข้ารบกับเตียวคับแล้วทัพของเตียวคับที่เหลือเข้ามาตีกระหนาบทั้งสองยกทัพเข้าตีทหารเหล่านั้นจนแตกพ่าย และเลยไปเข้าตีค่ายของเตียวคับและจุดเพลิงเผาทางเตียวคับซึ่งเหลือทหารเพียงหนึ่งหมื่นจึงนำทัพของตนมาตั้งหลักที่ด่านอวนเทากวน นับว่าเป็นการเสียรู้และพ่ายแพ้อย่างหมดท่าของเตียวคับจริงๆในศึกนี้อันที่จริงจะบอกว่าเตียวหุยทำได้ยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายก็คงจะได้โดยเตียวคับนั้นเป็นขุนพลที่มีประสบการณ์ในการรบโชกโชนผ่านศึกมามากและยังมีความห้าวหาญฝีมือของเขานั้นเคยสู้อย่างสูสีมาแล้วกับยอดขุนพลของยุคอย่างจูล่งและเตียวเลี้ยว ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงไม่เกรงกลัวฝีมือยุทธของเตียวหุยเหมือนขุนพลอื่นๆเขาคิดว่าตัดเรื่องฝีมือออกไปเตียวหุยก็เป็นคนบ้าสุราเลือดร้อนคนหนึ่งเท่านั้น จากนั้นทั้งเตียวหุยและเตียวคับก็สู้รบกันที่ด่านอวนเทากวนอย่างหนักแต่สุดท้ายเตียวหุยก็สามารถรบชนะยึดด่านนี้มาได้และทำให้เตียวคับต้องถอยกลับไปที่ฮั่นจงโดยเหลือทหารเพียงจำนวนน้อยเท่านั้นถึงแม้เตียวคับจะพ่ายแพ้ต่อเตียวหุยแต่เขาก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพปราบปรามกบฏและเมื่อทัพใหญ่ของเล่าปียกมาตึงกำลังไว้ที่ด่านเองเปงกวนแฮหัวเอียนและเตียวคับก็ได้พยายามต้านทานไว้นานเกือบหนึ่งปีจนกระทั่งเล่าปีนำทัพออกจากเองเปงกวนและข้ามแม่น้ำไปสร้างค่ายที่เขาเต็งกุนสันและอาศัยช่วงเวลาที่แฮหัวเอียนยกทัพไปถึงฮั่วเจ้งก็ใช้แผนโจมตีจากที่สูง โดยให้ฮองตงเข้าโจมตีลงมาระหว่างที่แฮหัวเอียนไม่ทันตั้งตัวสามารถตัดหัวแฮหัวเอียนและตีทัพของแฮหัวเอียนจนแตกพ่ายได้ เตียวคับเห็นว่าสถานการณ์อันตรายจึงรีบนำทัพกลับไปที่เองเปงกวนบรรดาแม่ทัพนายกองต่างพากันเสียขวัญและวุ่นวายจากการเสียแฮหัวเอียนที่เป็นแม่ทัพใหญ่ไป โตสิบและกุยห้วยสองแม่ทัพของแฮหัวเอียนจึงรวบรวมกองทัพที่กระจัดกระจายและทำประกาศไปว่าแม่ทัพเตียวคับนั้นเป็นผู้ที่มีความเกรงกล้าและชื่อเสียงโด่งดังแม้แต่เล่าปีก็ยังหวั่นเกรงในสถานการณ์แบบนี้พวกเราคงไม่อาจสงบใจได้จนกว่าแม่ทัพเตียวคับจะมาบัญชาการกองทัพเอง ด้วยเหตุนี้เตียวคับจึงได้เหล่าแม่ทัพนายกองของทัพแฮหัวเอียนมาอยู่ในบัญชาการของตนและได้ทำการฟื้นฟูขวัญทหารเรียกขวัญกำลังใจของกองทัพกลับมาจากนั้นเมื่อโจโฉนำทัพหลวงตามมาถึงและได้เผชิญหน้าสู้รบกับกองทัพใหญ่ของเล่าปีอยู่หลายเดือนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในที่สุดโจโฉตัดสินใจถอยทัพทั้งหมดออกจากฮั่นจงและกลับไปยังเมืองเตียงอันเป็นเอาว่าเล่าปีสามารถยึดครองฮั่นจงได้สำเร็จและมีชัยเหนือโจโฉอย่างเด็ดขาดเป็นครั้งแรกแม้จะแพ้ในศึกนี้แต่เตียวคับก็ยังเป็นแม่ทัพคนสำคัญเช่นเดิมภายหลังจากศึกฮั่นจงเล่าปีเคยนิยามเตียวคับว่าเป็นขุนพลที่มีความสามารถมากหลังจากฮองตงสามารถเด็ดหัวแฮหัวเอียนที่เป็นแม่ทัพคนสำคัญและญาติสนิทของโจโฉมาได้ เล่าปีกลับว่าหากสามารถเอาหัวของเตียวคับจะยิ่งดีกว่าแสดงว่าเล่าปีประเมินค่าของเตียวคับไว้สูงมาก และเขาก็ดูไม่ผิดเสียด้วยเพราะในภายหลังจากนี้ประมาณสิบปีเป็นเตียวคับผู้นี้เองที่กลายเป็นขุนพลเสาหลักแห่งวุยก๊กในการต้านทานทัพจกก๊กของขงเบ้งซึ่งในประวัติศาสตร์ก็บันทึกว่าตัวขงเบ้งเองก็หวั่นเกรงในตัวเตียวคับผู้นี้มากเตียวคับรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลป้องกันการลุกลานจากฝั่งตะวันตกจนในปีคริสตศักราชสองร้อยยี่สิบโจโฉก็ได้สิ้นลงโจผีผู้บุตรได้ขึ้นเป็นทายาทสืบต่ออำนาจเป็นวุยอ๋องต่อจากโจโฉ แต่ได้เพียงสิบเดือนโจผีก็บังคับให้พระเจ้าเฮียนเต้สละราชสมบัติและตั้งราชวงศ์วุยขึ้นสถาปนาตนเองเป็นพระเจ้าวุยบุญตี้และสถาปนายศย้อนหลังให้โจโฉเป็นวุยบูตี้ ตัวของเตียวคับก็ยังได้รับความไว้วางใจจากโจผีเช่นเดียวกับโจโฉ โดยโจผีได้เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นแม่ทัพฝ่ายซ้ายมีบรรดาศักดิ์ระดับผู้สำเร็จราชการมณฑล หลังจากนั้นพระเจ้าโจผีก็ระดมพลยกกองทัพใหญ่มีเรือรบหลายพันลำหมายบุกยึดง่อก๊กเตียวคับได้ติดตามร่วมไปทำศึกในครั้งนี้ด้วยแต่ก็ถูกทัพเรือง่อก๊กตีจนแตกพ่ายในศึกนี้ยังได้สูญเสียเตียวเลี้ยวไปด้วย โจผีจึงเลิกคิดทำสงครามขยายดินแดนและหันมาพัฒนาบ้านเมืองแทน ต่อมาในปีคริสตศักราชสองร้อยยี่สิบเจ็ดพระเจ้าโจผีสิ้นพระชนม์โจยอยผู้บุตรขึ้นเสวยราชสมบัตินามพระเจ้าวุยหมิงตี้ทำให้ขงเบ้งซึ่งตอนนั้นเป็นมหาอุปราชแห่งจกก๊กคิดอาศัยช่วงผลัดแผ่นดินกีฑาทัพใหญ่บุกขึ้นเหนือสร้างความแตกตื่นแก่ชาววุยก๊กมากเกี่ยวกับศึกครั้งนี้มีการบันทึกไว้ต่างกันในนิยายสามก๊กเล่าว่าผู้ที่ยกกองทัพออกมาต้านขงเบ้งก็คือสุมาอี้แต่ในประวัติศาสตร์กลับบอกว่าเป็นเตียวคับ โดยหากนับจากที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์นั้นก็คือเมื่อขงเบ้งได้บุกตีเมืองต่างๆตามลายทางจนมาถึงค่ายที่เขาคีสาร เตียวคับก็นำทหารออกไปตั้งรับขงเบ้งจึงส่งม้าเจ๊กแม่ทัพคนสมิธไปรักษาชัยภูมิสำคัญที่เกเต๋งซึ่งแทนที่ม้าเจ๊กจะนำทหารไปตั้งรักษาอยู่ในเมืองแต่เขากลับนำทหารไปตั้งค่ายอยู่บนเขาแทนเตียวคับเห็นม้าเจ๊กไปตั้งค่ายอยู่บนเขาก็มีความยินดียิ่งนักเลยนำทัพออกไปล้อมเขาที่ม้าเจ๊กตั้งค่ายอยู่ทำการตัดเสบียงน้ำ จุดไฟเผาเพื่อให้กองทัพม้าเจ๊กอ่อนแอลงเรื่อยๆและบุกเข้าโจมตีอย่างรุนแรง กองทัพม้าเจ๊กไม่สามารถต้านทานได้แตกพ่ายย่อยยับและเสียชัยภูมิสำคัญเกเต๋งให้แก่เตียวคับไป ทัพใหญ่ของขงเบ้งจำต้องถอยกลับเพราะเกเต๋งคือทางส่งเสบียงที่สำคัญที่สุดของจกก๊กถ้าเสียที่มั่นที่นี้ไปจะมีปัญหาด้านการขนส่งเสบียงอย่างยิ่งเมื่อฝ่ายขงเบ้งถอยทัพกลับไปแล้วเตียวคับก็นำทัพเข้ายึดหัวเมืองฝั่งตะวันตกทั้งสามเมืองที่ขงเบ้งยึดไปคืนมาได้ ผลงานอันลือลั่นในการเอาชนะขงเบ้งมหาอุปราชแห่งจกก๊กได้สำเร็จครั้งนี้ทำให้เตียวคับได้รับพระราชโองการจากพระเจ้าโจยอย โดยมีเนื้อหาดังนี้โจรกบฏจุกัดเหลียงแห่งปาจกได้ยกทัพมาบุกรุกเขตขอบคันธสีมาของแดนเราข้าก็ได้ท่านแม่ทัพทหารเสือเตียวคับปราบปรามเอาชนะข้าศึกมาได้ข้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบแทนคุณงามความดีของท่าน โดยการเพิ่มศักดินาจากเดิมที่ท่านมีอยู่ หนึ่งพัน ครัวเรือนเพิ่มเป็น สี่พันสามร้อย ครัวเรือน ตรงจุดนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างนิยายและบันทึกประวัติศาสตร์ซึ่งในนิยายนั้นศึกนี้เป็นผลงานแจ้งเกิดสำคัญของสุมาอี้ที่หลังจากนี้จะกลายเป็นคู่ปรับสำคัญที่ขงเบ้งกินไม่ลงไปอีกหลายปีจากนั้นไม่นานขงเบ้งก็ได้ยกกองทัพขึ้นเหนือเป็นครั้งที่สองและได้เข้าบุกตีด่านตันฉองซึ่งเป็นศึกแจ้งเกิดของเฮกเจียววีรบุรุษในศึกนี้ของวุยก๊กที่ใช้ทหาร สามพัน ต้านทัพ หนึ่งแสน ของขงเบ้งไว้ได้ก่อนหน้านี้โจยอยได้ส่งเตียวคับออกมาช่วยทหารที่นั่นตั้งรับและก็สามารถต้านทานไว้ได้ เพราะในเวลาไม่นานทัพของขงเบ้งก็ขาดเสบียงจนต้องถอยทัพกลับแล้วเตียวคับก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพกองทหารม้าควบตำแหน่งแม่ทัพกองรถม้าปราบทิศประจิมในศึกครั้งที่สามและสี่เตียวคับก็ได้เข้าร่วมด้วยโดยในครั้งที่สี่นั้นในประวัติศาสตร์ได้ระบุว่าครั้งที่สุมาอี้เป็นแม่ทัพใหญ่นำมาเองปีคริสตศักราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ขงเบ้งแก้ปัญหาเรื่องเสบียงได้จึงยกทัพอีกมาเป็นครั้งที่ห้าและได้ยกทัพไปตั้งค่ายอยู่ที่เขากีสารสุมาอี้รู้ดังนั้นจึงออกมาสกัดทัพขงเบ้งโดยให้เตียวคับเป็นกองหน้ากองทัพจกก๊กก็ได้เข้ารบกับกองทัพวุยก๊กที่มีเตียวคับเป็นแม่ทัพหน้าอยู่หลายครั้ง แต่แล้วลิเงียมซึ่งเป็นขุนนางที่รับผิดชอบด้านการส่งเสบียงของจกก๊กไม่สามารถส่งเสบียงให้ขงเบ้งได้ทันกลัวมีความผิดเลยทำอุบายส่งหนังสือลวงว่าพระเจ้าซุนกวนหันไปมีไมตรีกับพระเจ้าโจยอยและจะยกทัพกลับมาตีเมืองเสฉวน ขงเบ้งก็ตกใจรีบถอยทัพกลับไปรักษาเมืองเสฉวนทันทีซึ่งเรื่องนี้ยังไม่อาจพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำของลิเงียมหรือแท้จริงแล้วมีเหตุอันใดเกิดขึ้นกันแน่ สุมาอี้เห็นกองทัพของขงเบ้งเตรียมถอยกลับจึงสั่งให้เตียวคับเป็นกองหน้าเข้าตีตามทัพหลังของขงเบ้งแต่เตียวคับปฏิเสธและเสนอว่าขงเบ้งนั้นเป็นคนละเอียดรอบคอบอย่างยิ่งเมื่อเขาถอยทัพก็ยังมีการดักซุ่มป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าจึงไม่ควรจะตามตีให้เสียทหารไปเปล่าๆเกี่ยวกับเรื่องนี้มีการบันทึกไว้ต่างกันระหว่างนิยายและประวัติศาสตร์ในนิยายเล่าว่าเตียวคับนี่เองเป็นคนเสนอว่าจะขอยกทัพตามตีขงเบ้งแต่สุมาอี้ทัดทานไว้เพราะเห็นว่าเสี่ยงเกินไปซึ่งเตียวคับไม่ยอมฟังสุมาอี้จึงยอมให้ไป แต่หากเรายึดตามประวัติศาสตร์สุมาอี้นั้นยืนการให้เตียวคับนำทัพไล่ติดตามขงเบ้งไปแม้เตียวคับจะไม่อยากไปแต่ก็ต้องทำตามและก็เป็นอย่างที่เตียวคับคาดไว้ขงเบ้งทำการซุ่มพลแม่นเกาทันไว้ถึง หนึ่งหมื่น คนที่เนินเขาบอกปุนเมื่อเตียวคับบุกมาถึงก็ถูกจุดไฟปิดทางหนีและระดมยิงด้วยเกาทันพร้อมทั้งทิ้งก้อนศิลาลงมาดังห่าฝนเตียวคับจึงถูกทั้งลูกเกาทันและก้อนศิลาทับตายอยู่ในซอกเขาพร้อมกับทหารที่ได้ติดตามมาทั้งหมดรวมอายุได้หกสิบสี่ปีหลังจากเตียวคับตายพระเจ้าโจยอยได้ทรงระลึกถึงวีรกรรมของเตียวคับจึงได้แต่งตั้งบรรดาศักดิ์ย้อนหลังให้เตียวคับเป็นพระยาแห่งจวงและให้ลูกชายคนโตของเตียวคับได้รับสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดาและนี่ก็คือผู้ที่สมควรถูกเรียกว่าเป็นยอดขุนพลคนสุดท้ายในบรรดาขุนพลที่ร่วมการใหญ่และรวบรวมแผ่นดินมากับโจโฉ หลังจากสิ้นเขาไปแล้วอำนาจทางทหารของวุยก๊กก็เริ่มกลายเป็นของสุมาอี้อย่างเต็มตัวและนั่นก็คือการนับถอยหลังสู่วันเสื่อมถอยของวุยก๊กและในที่สุดวุยก๊กก็ได้แปลมาเป็นจิ้นก๊กในยุคของสุมาเอียน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ